สวัสดีครับผมวันนี้จะผม Saiber และเกม Pokemon Lost Three นะครับผมอ่านะครับผม Lost Three มันไม่รู้ว่ามันมันหมายความว่ายังไงนะครับผมนะเอาเป็นว่าเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับผมนะเกมนี้เป็นภาษาจีนนะแม่โอ้โหเป็นไง คือเรามาเล่นอะไรที่มันแปลกใหม่หน่อยบ้างครับ New Game เลยนะครับผม นี่เป็นไง เขามีตัวละครให้เราเลือกด้วยนะครับผมก็อาจจะเป็นตัวละครผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเห็นไหมครับนี่ฮะนะฮะเป็นไง interface ดีนะฮะ interface ดีเดี๋ยวขอ save ก่อนนะฮะฟึบเป็นเรื่องเล่านะครับผมอ่ะทวีปที่หายไปตั้งแต่สมัยโบราณนะมีอีกด้านหนึ่งของโลกอืมตะวันออกนะผมความความกลาหลนะฮะของอะไรสักอย่างหนึ่งนะอ่านไม่ออกนะผมเทียนซีนะครับผมนะเวลาหลายปียังมีข้อผิดพลาด และใช้เอวเพื่อต่อสู้ อันนี้คือผมเท่าที่จะแปลได้นะจาก Google นะฮะแผ่นดินแผ่นดินใหญ่และถือกำเนิดขึ้น และมีกษัตริย์นะฮะมีอำนาจนะอาร์เซอุสอ๋อสิ่งนี้เรียกว่าอาร์เซอุสนี่เอง แล้วก็นะเซคคอมนะครับ และสุดท้ายนะทั้งสองได้ต่อสู้กัน และกลายเป็นแผ่นดินที่สาบสาบสูญชัยชนะยุติการต่อสู้ครั้งนี้นะไม่รู้ว่าใครชนะนะครับ เพราะว่าตัวหนังสือมันไหลมันไหลสองบรรทัดนะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วเลยตั้งกองทัพพันธมิตรเพิ่มขึ้นนะฮะประมาณนั้น โอเคนะผู้ชายนะผมบอกว่าฉันเติบโตขึ้นอยากเป็นฮีโร่ที่อ่ายิ่งใหญ่นะครับ ส่วนผู้หญิงนะครับผมอ่าบอกว่าในช่วงสุดท้ายการบันทึกอ่ามันมันข้ามไปแล้วครับ มันข้ามสองบรรทัดนะ <laughs> ไม่รู้มันหมายความว่าไงนะ โอเค เหมือนกับที่เด็กชายพูด พี่จะเป็นผู้กอบกู้ตลอดไปนะ และจะปกป้องน้องสาว อ๋อ โอเคนะพี่ชาย พี่จะทำสิ่งนั้นจริงๆงั้นเหรอป๊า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 นะดูเหมือนว่าจะไปทางทิศตะวันออก มีการเพิ่มขึ้นนะจำนวนมาก ที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเนี่ย ข้ามไปสามบรรทัด ภายใต้กฎใหม่ของป่าใหม่ อะไรวะ มันก็งงเลยใช้ Google แปลแล้วก็ยังงงอยู่นะฮะผม นี่ใช้ Google แปลแล้วนะฮะ ตัวหนังสือให้เป็นฟ้าไปเลยนะ เป็นไง เหมือนทำเหมือนจะอ่านออก แต่อ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ ตอนนี้เป็นเซฟ <laughs> เออ ดีแฮะ แล้วนี่ล่ะ โอเค นี่คือตัวละครนะไป คุณแม่ ไม่ทักเหรอ คุณแม่ทักว่า อะไรเนี่ย อ่า คุณหยวนนะครับผม มาถึงเมื่อกี้ คุณหยวนร้อนแม่ ใช่นะครับผม เขาบอกว่าเขาจะเดินทาง ไปเพื่อให้ไปหาเซียนนะฮะ เริ่มจากอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม อ่านไม่ออกแล้วครับผมตอนนี้ ผมว่าเราไม่ต้องพยายามแปลมันมากทุกคน ได้อะไรเนี่ย รองเท้าชัวร์เลย ผมว่าไม่พยายามแปลดีกว่านะ มันอ่านไม่ออกอ่ะ เออ <laughs> อย่าพยายามแปลเลย ดู ดูท่าทางเสียเวลานะ <laughs> ผู้ใดกันเนี่ย คนนี้นะฮะผม เขามีชื่อว่า อ่า หยวนนา นะครับผม เอาว่าไงหยวนนา เย่ นะครับ เราจะข้ามๆไปเลยครับผม อ่านไม่ออกนะ เดี๋ยวนะ ขอเซฟก่อน no อ๋อ มี pokemon ให้เราเลือกอยู่สามตัว พืช ไฟ น้ำใช่ไหม ลอง ลองใช้ Google แปลดูหน่อยดิ ไม่รู้ อ่านไม่ออกนะ Google ก็อ่านไม่ออกนะครับผม ไฟแหละ เย่ สิ่งนี้ต้องเป็นไฟอย่างแน่นอน อ่าครับ คนนี้ต้องเป็นลิปโป้อย่างแน่นอน <laughs> ไปนะ สวัสดีครับคุณลิปโป้ คันลิปโป้หยวนนา Let's battle versus ลิบู อ๋อส่ง pokemon น้ำมาว่ะ โอ้ได้โพคาบูนะครับผมใช้ท่า Tackle นะฮะ ไหนจะสู้ข้าเหรอข้ามี Tackle ข้ามี Tackle ข้ามี Tackle เมื่อก่อนเขาเล่นไมน์คราฟด้วย นี่เรียบร้อย โอเค ตอนนี้เขาก็ยังเล่นอยู่นะ อย่า ประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องพยายามแปลมัน มันอ่านไม่ออก ประมาณนั้นแหละครับ ท่านผู้ชมครับ ตึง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  นี่ครับ ไปบ่ได้แสดงว่ามาทางนี้ ใครอ่ะ ไม่รู้ว่ะ แต่ว่าภาพเกมนี้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ใช้ได้ครับ ทหารเนาะ สวัสดีครับ ขึ้นชั้นสองครับ ปนมาเฮ้ย คุณมิคัง คุณมาที่นี่ได้ไง เหมือนจะใช่ อาจจะเป็นคนหน้าเหมือนนะ สำหรับใครไม่รู้ว่ามิคังเป็นใครนะครับผมนะ ไปดูภาค อ่า จี เอส Chronicle นะครับผม ที่เพิ่งอัพลงเมื่อ สองสาม วันที่แล้วได้นะครับผม ไม่ดิ เออ เมื่อสองวันที่แล้วนะฮะ ตึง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  ไม่มีอะไรครับ สำรวจทั่วแล้วนะครับผม อ่า โอเค เราจะขึ้นไปข้างบนเลยครับ สวัสดีครับ คันนี้ คนนี้ใครเนี่ย นะฮะ สวัสดี อาชิในผมคนนี้ชื่อว่าอาชิ โอเคครับ นะ เราไม่พยายามแปลนะครับผมนะ มันจะเป็นการเสียเวลานะครับผม คนนี้ครับ เขาจะไปเป็นเชฟทำอาหารนะฮะ นักทำอาหารจีน ชัวร์เลย หน้าตาเหมือนจะใช่นะฮะผม โพกผ้ามาอย่างนี้ ใช่แน่นอน ส่วนคนนี้นาจาครับผม นะ ริปโป้กับนาจาจะบวกกันแล้วครับผม ผมว่าได้เจอกันนะ เจอกันอีกทีก็โน่นเลยนะ เชฟของวังหลวง อ่า ไปไหนครับเนี่ย พวกแกไปไหนครับ จะบอกว่าเป็นบ้านตรงนี้ อ้าว ไม่มีฮะ พวกแกไปไหนกันครับเนี่ย บ้านหลังนี้ป่ะ ไม่มีนะ มันตันแล้วอะท่านผู้ชม ชิบหายละ ไม่น่าโหลดลองอะไรไม่รู้เล่นเลยเหรอ ไม่ใช่ละ มันไม่น่าจะตันว่ะ เอ้า กลับบ้านไปหาแม่ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ บ้านเราอยู่ไหนวะ เออ อ้าว เนี่ย ไม่อ่าน เออ ก็มันอ่านไม่ออกอ่ะ ใช้ Google แปลมันก็ลำบากไปอ่ะ เข้าใจไหมท่านผู้ชม มันต้องหยุด หยุดคลิปแล้วแคปรูปไปวางใน Google เลยนะเว้ย มันจะ มันลำบากนะเว้ย อืม ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไรครับ เอ้า อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวว่ามึงจบแค่นี้นะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว พยายามอ่านก่อนนะ อ่าเขาบอกว่ามีงานใหญ่จัดขึ้นทุกๆห้าปี ตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้าง ครับ ครับ แล้วให้ค่อยไปไหนครับ แล้วท่านจะให้ค่อยไปไหนครับ ไม่มีอะไร เล่นเกมจบแล้วเคลียร์มากเลย easy คันขา อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ทางนี้ไปต่อ โอ้ โอเค สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็เจอทางไปต่อสักทีนะฮะ ลองขึ้นไปข้างบน เฮ้ย อะไรอ่ะ เข้าไม่ได้ ยิม โปรโมเซนเตอร์ครับ ฮิลนะฮะ โอ้ ไปต่อฮะ โอ้ นั่นแหละครับ ตัวอะไรครับเนี่ย Tackle ครับผม Tackle ฮะ Tackle ครับ Tackle ฮะ Tackle ครับ เรียบร้อย เวลหกแล้วครับ นี่คุณจอยป่ะ หน้าเหมือนคุณจอยแต่ไม่ใช่นะ หน้าเหมือนคุณจอยแต่ไม่ใช่นะ สวัสดีครับ ขึ้นไปข้างบนครับ มา Tackle นะครับผม Tackle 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 เรียบร้อย เวลเจ็ดครับ จะเรียนท่าใหม่นะครับผม ไหนท่าอะไรครับ อือฮึเอาขึ้นเป็นท่าแรกเลย ตื้อตื้อตื้อ ตัวเลยครับเซนิกาเมะนะผม ไม่เอาครับ ผมว่าน้ำสู้ลำบากนะครับผม อืม สองดอกครับ ใครจะสู้ สู้กับผมว่าน้ำไร้สาระ ไม่ ไม่สู้ สู้ทำไม มีถ้ำด้วยเว้ย อิชิสโมเตะ สู้ไม่ได้เว้ย สู้ไม่ได้ก็ถอยครับ สู้แบทนะครับผม เหมือนจะสู้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ ได้อยู่ เวลแปดละ อันนี้ไปไหนครับเนี่ย มีคนโดน โดนอุ้ม ผมมาแล้ว ผมจะมาช่วยช่วยทุกคน ได้ของอะไรก็ไม่รู้ด้วย อืมเอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ฮะ ทางไหนมันคือทางไปวะ <laughs> อันนี้แหละมั้ง <laughs> ใช้คำว่ามั้งนะ อารอนนะผม เอมเบอร์ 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 โอเค เวลเก้าแล้วนะครับ อืม ตึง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  ตึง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 มา โอ้ยยาตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อฮะโอเค นะฮะตัวนี้ท่า normal นะครับผมไอ้นกเมฆนะครับผม นี่ก็ normal เหมือนกันฮะจัดไปครับ หลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นธาตุมังกรนะฮะ มันต้องพัฒนาร่างก่อนมันถึงจะเป็นมังกรนะ ตอนนี้ยังไม่ให้เข้า นี่โนอาราชิ ผมว่าไฟสู้กับไฟด้วยกันเนี่ยลำบากนะ โอเค จัดไปสองดอกครับ เหลือสิบเอ็ดแล้วครับผม ไฟสู้กับพืชชนะทางนะ แต่เมื่อกี้เป็นไฟน้ำนะครับผมเออเป็นเป็นน้ำพืชนะ มี potion ไหม นี่แหละ potion ป่ะ เออ อันนี้ potion ป่ะ ไม่รู้ว่ะ เอ้า skill หมด skill หมดแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย tackle อย่างเดียวแล้วครับ อืม โอเคมาถึงตรงนี้เนาะ อาเงฮันนะครับผม tackle อย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาจากอ่าตรงนี้แหละครับ เอ้ย ได้ท่าใหม่ครับ ไม่มี damage เลยครับไม่รู้ว่าเป็นท่าอะไรด้วยครับ อืมเอาตัน เอ๊ะ เออ อะไรกันครับเนี่ย มันต้องมีทางผ่านไปทางนู้นดิ อ๋อ นี่ไง What <laughs> ไม่มียาแล้วอ่ะ อ้าวขว้างบอล อ๋อ มีบอลด้วย ตัวหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราตัดไปที่เมื่อกี้ครับ เฮ้ย ก่อนไปเมื่อกี้ เดี๋ยว ซื้อยา เออ อะไรครับเนี่ย อันนี้คงเป็นยาละมั้ง อันนี้บอลป่ะ เออ เออ เดี๋ยวแคปรูปไปที่ Google แป๊บหนึ่ง Google นะครับผมบอกว่าอันแรกนะฮะผมนั่นก็คือโปเกบอล อันที่สอง potion อันที่สามยาแก้พิษนะครับผม อันที่สี่นะฮะ ต่อต้านยาเสพติดอะไรวะ นะฮะ วันนี้ อันนี้ก็ยาแก้พิษเหมือนกัน อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่แน่โปเกบอลก่อนแล้วกันฮะ โอ้ฮะ โปเกบอลอยู่ประมาณสักห้าลูก อ่า แล้วก็ potion ครับสามอันนะ เดี๋ยวไปจับม่อนมาเพิ่มก่อนฮะ เออ แล้วค่อยไปต่อ เอาจับม่อนแถวนี้แหละ นะ อ้าว เอมเบอร์ตายเลยนะ โอเค บอล โอเค ชัวร์อ้าวตาย ด่านนี้ นี่ฮะ บอล บอล โปเกมอน โปเกมอน เอ้ย no โปเกมอน no หมดแล้ว โอ้โห หมดกัน โปเกมอนผม no ได้โปเกมอนมาแค่ตัวเดียว โอ้โหครับ ด้านนี้ อี พี ไม่แชร์หรอ ไม่แชร์ฮะ ไม่แชร์ครับผม เดี๋ยวเรากลับไปที่ที่เมื่อกี้กัน โอเค มาถึงแล้ว เจ๊ มา <laughs> ผมมารอบใหม่ครับ เวลสิบห้าเลยครับผม มี skill ใหม่มาครับ ฟึบ ไม่ ไม่ได้ นี่ปะ เออ นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ คือเวลสิบห้ามันได้ skill อันนี้มาฮะ ระหว่างทางเวลมัน up เนาะ แรงมากเลยนะฮะ ใช้ได้ยี่สิบห้าครั้งด้วยครับ damage หกสิบนะครับผม นี่สี่สิบนะฮะ ขึ้นมาอีกยี่สิบนะครับผม อืม อะไรอ่ะ นะ เจ้าชายหัวทองทั้งสาม เขาทำอะไรกัน ไม่รู้ ไม่แปลด้วย ไม่อ่าน ปกติก็ไม่อ่านอยู่แล้ว เอ่อ ผมลองตอบช้อยที่สองดู ถ้าผมตอบช้อยหนึ่งล่ะ อ๋อได้ของ อ่า มันมีอยู่สามอันนะ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก่อน อ่า สามอันนี่ลองใช้ Google แปลดูนะฮะ <laughs> ลำบากชีวิตจังเลย ซื้อขาย อ๋อ ซื้อใช่ไหม โอเค เราลองลองไปตอบตอบข้อหนึ่งกับข้อสองนี่คืออะไรครับ อ่า พี่ชายคนนี้ชื่อว่า ให้ไทปิ่งใช่หรือไม่ อ่าตอบใช่ อ๋อ ก็สามารถเปิดร้านซื้อขายของได้ใช่ไหม อ๋อครับ อันแรกครับผมเป็น โปเกบอลนะฮะ อ่า แล้วก็ซุปเปอร์บอล ลูกปัดไฟฟ้า แม่เหล็ก super potion เออ อะไรคือลูกปัดไฟฟ้าวะ <laughs> ได้แต่โปเกบอลนี่แหละ อ่ะ มาสองลูก มีขายของไม่ไม่มีอะไรให้ขายอ่ะ ก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรฮะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนฝั่งนู้นจะมีอะไรครับ เออ มันต้องไปได้แน่นอน แต่ไม่ใช่ไปทางทางทางนี้ครับ ต้องไปจากอีกทางหนึ่ง อืม นี่ ทางน้ำเหรอ เฮ้ย ทางทางนี้ก็ไม่ได้แฮะ ลองไปจาก เออ เออ อันนี้มันชื่อว่า Flame Charge นะ นี่ป่ะ เออ ภูเขาครับ อืม โอเค สู้แบทครับผม Flame Charge นะ ตีตัวเองครับ อือหือเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เราจะไม่เสียโอกาสนะผม เราจะ ไม่ไม่ตีม่อนป่าเสียดายเลือด อือหืออือหือ ตึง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  มันให้เราไปไหนครับเนี่ย โอ้โหครับ Flame Charge ครับ อือหือ ดอกเดียว ดอกเดียวก็เสียวได้ ไป โอ้โหครับ มาเป็นคู่ มาเป็นแพ็คคู่ เวลห้าละ เวลหก นั่นแหละครับ จัดไป ดีนะมาเป็นคู่มีตัวแทงให้ครับ เลือดเหลือนิดนึงฮะ <laughs> อ้าว อีโวครับ โหคาบูครับผม นะฮะ อีโวครับผม กาล่างเป็น ชาวบูครับผม กลายเป็น pokemon ไฟสาย fighting นะฮะ โอเคได้ถ้าอ่าตบสองทีเนี่ย ไม่ใช่เชื่อเชื่อท่าอะไรนะ อาร์มทัชเออ มาละ Flame Charge ครับ Flame Charge ครับ Flame Charge ฮะ สิบแปดละ Flame Charge ครับ เป็นท่าที่โจมตีแล้วก็ยังเพิ่มพลังโจพลัง speed ด้วยนะครับผม อ่า มาครับ โอ้โห มีท่าอีกเหรอ นะ ทางทางนู้นมีอะไรวะ ข้างบนน่ะ อามพัด อืม อ้าว ตัน อ๋อ เอาตัน ข้างบนคือไม่มีอะไรฮะ น้องไก่นะผม ไปจับ ข้านั้นสงสัยพวกเจ้าเหลือเกิน อาร์มทัด อาร์มทัด โอเค เมื่อกี้ Flame Charge โผล่ไหนเนี่ย Flame Charge เอ๊ะ ไม่โผล่ไหนเนี่ย ตึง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  จะบอกว่าโผล่ในเมืองนะ มา <laughs> เมืองแรกเลย ทำไมมันเดินวกไปก็วนมา <laughs> ไม่รู้แหละนะครับผม แต่ว่าสำหรับ part นี้นะฮะ นะสำหรับคลิปนี้ผมเป็นการรีวิวเพียงแค่คลิปเดียวเท่านั้นนะผมว่าเกมลอมลอมแฮกนี่เป็นภาษาจีนใครอยากมั่วๆเล่นก็เชิญเล่นต่อได้เลยนะครับผม แต่สำหรับผม Saiber แล้วก็ผมจะไว้แต่เพียงแค่นี้นะผมรีวิวแค่ part เดียววันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม